เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในอพาร์ตเมนต์รูหนูแห่งหนึ่ง ในขณะที่เจฟ หนุ่มขี้ยาและแฟนสาวที่ชื่อว่าแคโรลกำลังเจรจาซื้อขายยาเสพติดกับพ่อค้ายาที่มีชื่อว่าไมลอส และพาลูกน้องมาด้วยหนึ่งคน พร้อมกับหมาที่ตัวเองเลี้ยงเอาไว้ ซึ่งในระหว่างการซื้อขายเจคก็ดูจะเป็นกังวลเป็นอย่างมาก เพราะหมาของไมลอสนั้นมีท่าทางที่ดูจะไม่เป็นมิตรกับเขาซะเลย ไมลอสจึงจัดการสั่งให้หมาของตัวเองเงียบๆ จากนั้นเจคก็พยายามโชว์ว่าตัวเขานั้นก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันก่อนที่จะเรียกโทนี่เพื่อนขี้ยาอีกคนในห้องเข้ามาแกล้งเล่นเพื่อไถบุหรี่และตบโทนี่โชว์ให้ไมลอสดูว่าโทนี่นั้นเป็นเบสชั้นต่ำของเขาและเปรียบเสมือนกับสัตว์เลี้ยงมากแค่ไหนแต่ลูกน้องของไมลอสที่มาด้วยก็เอะใจอะไรบางอย่างกับหน้าตาของโทนี่ก่อนจะบอกกับไมลอสว่าเขาจำได้ว่าโทนี่นั้นเป็นตำรวจที่เคยให้การในศาลจนน้องชายของเขาต้องติดคุกไปเมื่อสามปีก่อนแถมไมลอสก็ดันเชื่อซะด้วยว่าลูกน้องของตัวเองนั้นไม่ได้โกหกแน่ๆลูกน้องของไมลอสจึงชักปืนขึ้นมาหวังจะยิงเจคแต่แคโรลก็ชักปืนออกมายิงสกัดลูกน้องของไมลอสจนลูกน้องของไมลอสปืนลั่นไปโดนขาของเจคแทนแถมไมลอสก็ยังวิ่งหนีออกจากห้องไปอีกในสถานการณ์ตอนนี้เจคแคโรลและโทนี่จึงต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วพวกเขาเป็นตำรวจที่มาดักซื้อยาทันทีก่อนที่เจคจะสั่งให้แคโรลและโทนี่ตามไล่จับไมลอสไปแต่หลังจากที่ทุกคนแยกตัวกันไปเจคก็ได้ยินเสียงปืนมาจากฝั่งของโทนี่เขาจึงตามไปดูและพบว่าโทนี่นั้นโดนยิงจนล้มลงไปนอนอาการสาหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจคจึงพยายามติดต่อกำลังเสริมแล้วเรียกรถพยาบาลโดยด่วนทางด้านแคโรลที่ไล่ตามไมลอสลงไปที่ชั้นล่างเธอก็พลาดท่าถูกไมลอสยิงเข้าที่ท้องจนอาการสาหัสแต่เจคก็โผล่มาข้างหลังและยิงหัวของไมลอสจนทะลุก่อนจะเข้าไปดูอาการของแคโรลที่สาหัสเอามากๆในตอนนี้และตะโกนให้ชาวบ้านรอบๆได้ยินว่าพวกเขานั้นเป็นตำรวจขอให้ช่วยเรียกรถพยาบาลมาให้หน่อยแปดเดือนต่อมาเจคที่ตอนนี้ได้สูญเสียเพื่อนร่วมทีมอย่างแคโรลและโทนี่แถมตัวเขาเองก็ยังขาเป๋เพราะบาดแผลจากเหตุการณ์ที่พวกเขาดักจับไมลอสก็ได้ตัดสินใจเข้ามาเป็นตำรวจยศจ่าและทำงานนั่งโต๊ะในสอนอเขตสิบสามซึ่งเป็นสอนอเก่าๆในเมืองดีทรอยต์เจคขับรถตะลุยพายุหิมะเข้ามาที่สอนอซึ่งในวันนี้ตรงกับวันสิ้นปีพอดีแถมอีกไม่นานสอนอแห่งนี้จะต้องปิดตัวลงตำรวจในสอนอจึงค่อยๆขนของออกไปเพื่อเตรียมจะย้ายออกไปทำงานในที่ใหม่แทนซึ่งเจคก็ได้พบกับเฟอร์รี่เลขาประจำสอนอสุดเซ็กซี่ที่กำลังเตรียมจัดงานปาร์ตี้ส่งท้ายสอนอแห่งนี้ควบกับงานฉลองปีใหม่อยู่พวกเขาจึงตกลงที่จะฉลองปีใหม่กันที่สอนอแห่งนี้ยันเช้าเพื่ออำลาและส่งท้ายก่อนที่มันจะถูกทุบทิ้งในอีกไม่นานตัดภาพมาที่โบสถ์ในเมืองบิชอฟมาเฟียรุ่นใหญ่ได้นัดพบกับเรย์ตำรวจเลวที่แอบเข้ามาคุยธุรกิจกับบิชอปในโบสถ์เพื่อหาข้อตกลงร่วมธุรกิจเถื่อนซึ่งมีตำรวจจำนวนมากเข้าไปเอี่ยวด้วยอยู่ ซึ่งบิชอปก็ตัดสินใจที่จะยกเลิกส่วนแบ่งทางธุรกิจแถมยังปฏิเสธที่จะร่วมงานกับเรต่อเรจึงตัดสินใจที่จะฆ่าบิชอปเพื่อปิดปากแต่บิชอปก็ฉวยโอกาสคว้ามีดขึ้นมาเก็บเรอย่างเนียนๆในขณะที่โบสถ์กำลังทำพิธีอยู่ก่อนจะเดินออกมาข้างหน้าโบสถ์เพื่อเตรียมกลับแต่ลูกน้องของเรซึ่งเป็นตำรวจที่รออยู่ตรงทางเข้าโบสถ์ก็เอะใจที่ทำไมบิชอปถึงออกมาจากโบสถ์แค่คนเดียวพวกเขาจึงชักปืนออกมาไล่ยิงบิชอปจนบิชอปต้องหนีกลับเข้าไปในโบสถ์อีกรอบทันทีก่อนที่บิชอปจะหลบมาอีกทางข้างหลังโบสถ์และถูกรถตำรวจที่มาล้อมรวบตัวไปได้ในที่สุดหลังจากนั้นข่าวที่บิชอปอาชญากรตัวเป้งถูกจับก็โด่งดังไปทั่วเมืองทันทีจนนายตำรวจรุ่นใหญ่อย่างมาคัสดูวัลและไมค์ซึ่งเป็นมือขวาของเขาต้องเดินทางมาที่สอนอใหญ่กลางเมืองทันทีซึ่งมาคัสก็บอกกับไมค์ว่าเขาไม่ต้องการที่จะให้บิชอปถูกประกันตัวออกไปอย่างเด็ดขาดเพราะบิชอปเป็นฆาตกรฆ่าตำรวจที่พวกเขาตามตัวมานานเขาจะไม่ยอมปล่อยให้มันลอยนวลออกไปแน่ๆซึ่งไมค์ก็บอกกับมาคัสว่าบิชอปนั้นจะไม่ถูกประกันตัวออกไปในเร็วๆนี้หรอกเพราะช่วงนี้ตรงกับวันหยุดพอดีบิชอปจะต้องอยู่ในเรือนจำไปอีกสองวันตัดภาพกลับมาที่สอนอของเจคในขณะที่เจคกำลังตรวจของกลางที่เขาจะต้องย้ายไปที่สอนอใหม่อยู่นั้นเจสเปอร์นายตำรวจแก่ก็เข้ามาหาเขาพร้อมกับเบียร์และบอกว่าน่าเสียดายที่คืนนี้จะมีแค่เจสเปอร์เจคและเฟอร์รี่เท่านั้นที่อยู่ฉลองกันในคืนนี้ก่อนที่เฟอร์รี่จะเข้ามาเรียกเจคให้ไปพบหมออเล็กจิตแพทย์สาวที่ต้องมาตรวจสุขภาพจิตของเจคในทุกสัปดาห์ซึ่งในขณะที่เจคกำลังถูกอเล็กตรวจสุขภาพจิตนั้นเจคก็พยายามเลี่ยงการตอบคำถามถึงเรื่องที่เขานั้นยังต้องกินยาแก้เครียดอยู่เป็นประจำและเจคก็พยายามบ่ายเบี่ยงเรื่องคุยกับอเล็กแถมยังแซวว่าที่อเล็กยอมฝ่าพายุหิมะมาหาเขาถึงที่นี่ก็เพราะอเล็กคงจะชอบเขาแน่ๆก่อนที่อเล็กจะลุกออกไปและเตรียมตัวกลับซึ่งก่อนที่เธอจะไปนั้นอเล็กก็พยายามพูดถึงงานภาคสนามที่เจคนั้นเคยทำและตัดพ้อว่าเจคคงอยากกลับไปทำงานภาคสนามจนตัวสั่นไม่ใช่การมานั่งเฝ้าโต๊ะทำงานแบบนี้แน่ๆก่อนที่เจคจะแอบเนียนขโมยบันทึกเอกสารของเขาออกมาจากกระเป๋าของอเล็กจากนั้นเจสเปอร์ก็เรียกเจคให้ไปดูข่าวของบิชอปมาเฟียรุ่นใหญ่ที่กำลังถูกจับขังในเมืองตอนนี้ซึ่งตัดภาพไปที่ในเมืองบิชอปและนักโทษจำนวนหนึ่งก็กำลังถูกขนย้ายไปขังชั่วคราวที่เรือนจำอื่นเพื่อเตรียมตัดสินโทษหลังช่วงวันหยุดปีใหม่ในช่วงหัวค่ำของคืนนั้นเองในขณะที่ทุกคนกำลังปาร์ตี้ที่สอนออยู่เจสเปอร์ก็ได้แจ้งว่าเขากำลังจะเกษียณในอีกไม่นานเพราะเพิ่งได้รับแจ้งมาจากสำนักงานใหญ่ตัวเขาเองและสอนอแห่งนี้ก็กำลังจะกลายเป็นอดีตในอีกไม่นานเจคจึงดื่มฉลองให้กับเจสเปอร์ก่อนจะแอบขึ้นไปอ่านแฟ้มบันทึกเอกสารที่เขาขโมยมาจากอเล็กในขณะเดียวกันรถขนนักโทษของบิชอปก็ได้รับแจ้งจากวิทยุมาว่าตอนนี้ถนนข้างหน้ากำลังมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแถมในตอนนี้พายุหิมะก็กำลังโถมเข้ามาอย่างหนักพวกเขาจะต้องพานักโทษไปขังชั่วคราวที่สอนอสิบ สาม ซึ่งอยู่ในบริเวณใกล้ๆที่รถกำลังจะขับผ่านไปอย่างไม่มีทางเลือกและเมื่อรถของนักโทษเข้ามาจอดที่สน.สิบสาม เจคซึ่งเพิ่งได้รับแจ้งจากสำนักงานใหญ่ให้ดูแลนักโทษในคืนนี้เขาก็ดูเหมือนจะไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ต้องมาคุมพวกเหลือเดนในช่วงปีใหม่แถมสน.ของพวกเขาก็กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายแต่เจสเปอร์ก็บอกว่าในช่วงเวลาที่พายุหิมะโถมหนักขนาดนี้จะให้ไล่พวกนักโทษกลับไปก็ใช่เรื่องยังไงพวกเขาก็ต้องดูแลนักโทษให้ผ่านคืนนี้ไปให้ได้ก่อนที่จิลตำรวจผู้คุมนักโทษจะมาแนะนำให้เจครู้จักกับบรรดานักโทษตัวแสบไม่ว่าจะเป็นเบคขี้ยาตกอับสไมลี่โจรผิวสีซึ่งถนัดการปลอมแปลงสินค้าแอนนาหญิงผิวสีที่ถูกจับมาเพราะพี่ชายเป็นโจรและพระเอกของค่ำคืนนี้ก็คือบิชอปมาเฟียรุ่นใหญ่ที่ทุกคนต่างหมายหัวเขาก่อนที่เฟอร์รี่จะเดินมาบอกกับเจคว่าคืนนี้มีแขกอีกคนเข้ามาอยู่ในโรงพักด้วยแล้วเจคจึงขึ้นไปดูที่ห้องทำงานและพบกับหมออเล็กในชุดราตรีที่จำใจต้องมาหลบพายุหิมะในสอนอแห่งนี้อย่างไม่มีทางเลือกอเล็กจึงถามเจคถึงเรื่องที่เขาขโมยบันทึกไปอ่านทันทีซึ่งแม้เจคจะพยายามบ่ายเบี่ยงถึงเรื่องที่เขาขโมยและอาการของตัวเองเท่าไหร่แต่อเล็กก็ดูออกแล้วบอกทันทีว่าเจคนั้นยังรู้สึกผิดและซ่อนมันไว้ข้างในตัวเองอยู่เขารู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนตายเพราะบอกทางผิดในตอนที่ไล่จับไมลอสเลยอ้างว่าตัวเองบาดเจ็บจนตัดสินใจมาทำงานนั่งโต๊ะแถมยังติดยาและเหล้าหนักขึ้นไปอีกอเล็กจึงพยายามบอกให้เจคนั้นเลิกคิดว่าตัวเองผิดและกลับมามีความรับผิดชอบอีกครั้งสักทีหลังจากนั้นในขณะที่ทุกคนกำลังปาร์ตี้และเขาดาวเพื่อนับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่สไมลี่และเบกก็ได้มีเรื่องชกต่อยกันในห้องขังแถมตอนนี้ก็มีมือปืนปริศนาแอบเข้ามาในสอนออีกโรซี่หนึ่งในตำรวจที่มากับรถนักโทษจึงเดินไปตรวจห้องขังเพื่อหวังจะเตือนให้พวกนักโทษเงียบเสียงลงแต่โรซี่ก็บังเอิญไปเจอกับมือปืนที่เข้ามาพอดีเขาจึงพลาดท่าถูกยิงจนล้มลงไปนอนตำรวจทุกคนจึงรีบวิ่งมาดูโรซี่ก่อนที่จิลจะวิ่งไล่ตามมือปืนพวกนั้นออกไปนอกสอนอแต่จิลก็พลาดท่าถูกมือปืนยิงเข้าที่ท้องจนอาการสาหัสเจคจึงต้องรีบเข้าไปพยุงตัวจิลกลับมาที่สอนอเพื่อหลบให้ปลอดภัยก่อนเจสเปอร์จึงโวยวายทันทีว่าพวกมือปืนที่เข้ามาจะต้องเป็นพวกลูกสมุนของบิชอปที่หวังจะมาชิงตัวแน่ๆหลังจากนั้นเจคก็เดินมาแจ้งข่าวร้ายกับจิลว่าโรซี่นั้นได้เสียชีวิตลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วจิลจึงโวยวายขึ้นมาทันทีว่าทำไมสัญญาณแจ้งเตือนประตูหลังของสอนอถึงไม่ดังขึ้นมาเจสเปอร์จึงตอบกลับไปว่าสัญญาณตรงประตูหลังนั้นพังมานานแล้วแถมตอนนี้ก็ยังมีรถปริศนามาจอดล้อมโรงพักเต็มไปหมดสัญญาณโทรศัพท์และวิทยุก็ถูกตัดและหลังจากนั้นไม่นานก็มีก้อนหินเขียนชื่อว่าบิชอปถูกโยนเข้ามาในโรงพักเจสเปอร์จึงเสนอให้ส่งตัวบิชอปไปให้พวกโจรที่เข้ามาปิดล้อมซึ่งน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะตอนนี้พวกเขามีตำรวจที่บาดเจ็บอยู่แถมกำลังคนและปืนก็ไม่น่าจะต้านอยู่ด้วยแต่เจคก็ตัดสินใจที่จะไม่ส่งตัวบิชอปไปและยืนหยัดจะสู้ต่อหลังจากนั้นไม่นานไฟของโรงพักก็ถูกตัดลงไป แถมยังมีแสงเลเซอร์จากปืนส่องทะลุม่านเข้ามาอีก เจคจึงสั่งให้ทุกคนหมอบลงก่อนที่จะวิ่งไปปิดม่านและหาของมากั้นทางออกของเขาไว้ก่อนแล้วค่อยคิดหาทางให้คนมาช่วยเวลาต่อมาเจคตัดสินใจที่จะวิ่งฝ่าออกไปจัดการกับโจรที่ซ่อนตัวอยู่ในรถคุมนักโทษเพื่อหาเบาะแสว่ากลุ่มคนที่เข้ามาล้อมพวกเขานั้นเป็นใครกันแน่ก่อนที่จะจัดการสอยโจรคนนั้นจนตายและลากศพมาหลังรถเพื่อหลบมือปืนสไนเปอร์ที่ตอนนี้กำลังเล็งมาที่เขาจากตึกรอบๆสอนอเจคค้นเจอบัตรตำรวจจากตัวของโจรคนนั้นก่อนที่จะรีบวิ่งกลับเข้าไปในโรงพักและยื่นบัตรให้กับทุกคนดูก่อนที่เจคจะเข้าไปหาบิชอปและบอกว่าโจรที่เขาเพิ่งฆ่าและเอาบัตรมาจากตัวนั้นเป็นตำรวจลูกน้องของเรย์พอตนาวตำรวจที่บิชอปเพิ่งฆ่าไปเจคจึงเค้นบิชอปทันทีว่าทำไมตำรวจถึงเสี่ยงชีวิตมาหาบิชอปถึงสอนอแห่งนี้บิชอปจึงเผยความจริงว่าตัวเขานั้นเคยทำธุรกิจกับพวกตำรวจเลวอย่างเรซึ่งเป็นเพื่อนกับเครือข่ายตำรวจที่ทำเรื่องผิดกฎหมายอย่างมาคัสดูวาลพวกตำรวจเกิดโลภจนอยากจะได้ส่วนแบ่งเพิ่มแต่บิชอปนั้นไม่ยอมทำตามจึงพลาดท่าโดนจับและพวกตำรวจนั้นก็ต้องการจะฆ่าปิดปากบิชอปให้ได้ก่อนวันขึ้นศาลที่บิชอปจะเปิดโปงทุกคนพวกตำรวจเลวเลยจะยกโขยงมาที่นี่แน่ๆและฆ่าทุกคนในสอนอที่น่าจะรู้เรื่องทั้งหมดจากบิชอปไปแล้วหลังจากนั้นเฟอร์รี่ก็เข้ามาแจ้งกับเจคว่าจิลนั้นทนพิษบาดแผลไม่ไหวจนเสียชีวิตไปแล้วแถมหน่วยสวาทยังเข้ามาล้อมสอนออีกเจคจึงเดินออกไปบอกความจริงที่เขารู้มาจากบิชอปให้ทุกคนฟังและบอกว่าตอนนี้พวกเขาต้องร่วมมือกันถ้าหากไม่อยากตายซึ่งเจสเปอร์ก็ดูเหมือนจะไม่พอใจสักเท่าไหร่เพราะเขายังมองว่าบิชอปนั้นเป็นฆาตกรฆ่าตำรวจและไม่น่าไว้ใจแต่เจคก็สั่งให้ทุกคนไปตรึงกำลังเฝ้าทุกจุดที่เป็นทางเข้าออกของโรงพักเอาไว้เพื่อความปลอดภัยหลังจากนั้นมาคัสก็ได้นำทีมอีกชุดเข้ามาปิดล้อมสอนอต่อและมาคัสก็ได้บอกกับไมค์ลูกน้องของเขาว่าเขาจะไม่ยอมให้คนในสอนอกับบิชอปรอดไปได้แน่ๆเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเขาและตำรวจในสังกัดจะถูกเปิดโปงถึงความผิดแน่นอนเขายอมรู้สึกผิดที่ฆ่าคนพวกนี้ดีกว่าไปสังกตายอยู่ในคุกทั้งชีวิตหลังจากที่เขาและไม้ลงจากรถไปพวกคนในสอนอจะต้องตายเหี้ยนไม่เหลือซากแน่ๆทางด้านเจคที่ในตอนนี้ก็กำลังไปอธิบายถึงสถานการณ์ทั้งหมดให้กับนักโทษในคุกฟังว่าตอนนี้พวกเขากำลังถูกพวกตำรวจเลวที่หวังจะเข้ามาฆ่าบิชอปหมายหัวรวมไปด้วยและหลังจากนั้นไม่นานหน่วยสวาทชุดแรกก็เริ่มบุกเข้ามาโดยการยิงระเบิดแฟลชและควันเข้ามาเรื่อยๆก่อนที่เจคจะดักเล่นงานพวกหน่วยสวาทที่บุกเข้ามาทางหน้าต่างฝั่งห้องขังจนตายและชิงอาวุธกับเสื้อเกราะมาได้จำนวนหนึ่งเจคจึงตัดสินใจที่จะให้นักโทษทั้งหมดเข้ามาช่วยเขาสู้ในค่ำคืนนี้ด้วยเพราะตอนนี้เขาไม่เหลือทางเลือกอะไรมากแล้วก่อนที่เจคจะพานักโทษไปเอาอาวุธในห้องเก็บของกลางและหลังจากนั้นหน่วยสวาทก็เริ่มทยอยยกกำลังเข้ามาในโรงพักเป็นระยะระยะแต่พวกนักโทษที่จริงๆมีฝีมือพอตัวอยู่แล้วก็สามารถวางกลยุทธ์และจัดการพวกหน่วยสวาทได้อย่างไม่ยากเย็นแถมอเล็กที่กำลังจะโดนฆ่าก็ยังได้สไมลี่และเบกมาช่วยชีวิตไว้ได้อีกส่วนนักโทษผิวสีที่มีชื่อว่าแอนนา ก็ได้คว้าปืนมาไล่ยิงหน่วยสวาทที่เข้ามาฝั่งประตูหน้ากับเจสเปอร์จนหน่วยสวาทต้านไม่ไหวและล่าถอยออกไปจากนั้นเจคก็ได้ชื่นชมพวกนักโทษเป็นอย่างมากที่รวมทีมกันจนต้านหน่วยสวาทชุดแรกออกไปได้แต่เจสเปอร์ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่พอใจที่เขาต้องมาร่วมมือกับพวกนักโทษสักเท่าไหร่เขาจึงยกปืนขึ้นมาขู่บิชอปและต้องการให้พวกนักโทษวางอาวุธทั้งหมดเจคจึงสั่งให้เจสเปอร์วางปืนลงซะเพราะเขาคิดว่าตอนนี้ทุกคนควรจะร่วมมือกันมากกว่ามาหาเรื่องกันเองแบบนี้ถ้าไม่อยากตายเจสเปอร์จึงต้องวางปืนลงและจำใจร่วมมือกับพวกนักโทษที่เหลืออย่างไม่มีทางเลือกซึ่งบิชอปก็เสนอให้เจคคุมพวกตำรวจไปส่วนเขาจะคุมพวกนักโทษเองทางด้านมาคัสที่ได้รับแจ้งมาว่าตอนนี้คนในสอนอติดอาวุธให้กับพวกนักโทษและต่อสู้กับหน่วยสวาทได้อย่างดุเดือดมาคัสจึงสั่งให้ทีมส่งทีมหน่วยสวาทและเฮลิคอปเตอร์มาเพิ่มทันทีเพราะอีก สองถึงสาม ชั่วโมงฟ้าก็จะสว่างแล้วพวกเขาต้องรีบปิดบัญชีให้เร็วที่สุดหลังจากนั้นก็มีรถปริศนาขับเข้ามาหน้าโรงพักโดยได้แวะจอดคุยกับตำรวจที่กำลังล้อมอยู่เมื่อเจคและเฟอร์รี่ส่องกระจกไปดูจึงได้รู้ว่าคนในรถนั้นก็คือคาปราเพื่อนตำรวจของพวกเขาที่ทำงานในสอนอสิบสามแห่งนี้นี่เองแต่หลังจากนั้นรถของคาปราก็ถูกไล่ยิงกวดจนยางแตกไปชนต้นไม้เข้าอย่างจังเจคจึงรีบวิ่งฝ่าดงกระสุนไปช่วยคาปราเข้ามาในโรงพักเพื่อความปลอดภัยก่อนซึ่งคาปราก็บอกว่าเขาคิดว่าทุกคนยังคงปาร์ตี้อยู่เลยหวังจะเข้ามากินเหล้าเป็นเพื่อนเฟอร์รี่ก่อนถึงเช้าแต่ก็ดูเหมือนว่าบรรดานักโทษจะไม่เชื่อคำพูดของคาปราเพราะคิดว่าเขาน่าจะถูกส่งมาเป็นไส้ศึกเพื่อเก็บทุกคนในสอนอทีละคนทีละคนแน่ๆแต่เจคเองก็ใช้ตัวเองยืนยันว่าคาปรานั้นเป็นเพื่อนของพวกเขาแถมยังไม่พกปืนเข้ามาอีกไม่มีทางที่เขาจะเป็นไส้ศึกไปได้แน่ๆนั่นทำให้ตอนนี้กลุ่มนักโทษบางคนอย่างเบคและสไมลี่นั้นเริ่มจะขบฏและแอบไปคุยกันเองถึงแผนการหลบหนีโดยสไมลี่ได้บอกกับเบคว่านี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่พวกเขาจะเจออิสรภาพได้และหากคิดจะหนีก็ควรทำตอนนี้เลยทางด้านมาคัสเขาก็ได้สั่งให้ลูกน้องจับตารถคันที่ยังใช้การได้ให้ดีเพราะเจคนั้นน่าจะวางแผนใช้รถคันนี้หนีแน่ๆทางด้านในสอนอแอนนาก็ได้เสนอแผนให้เธอนั้นออกไปต่อตรงสายไฟรถเพื่อใช้หนีออกไปหาความช่วยเหลือโดยอเล็กนั้นก็ได้เสนอตัวออกไปกับแอนนาด้วยเพราะเขาคิดว่าตัวเองนั้นเหมาะสมที่สุดแล้วที่จะออกไปข้างนอกกับแอนนาส่วนเจสเปอร์นั้นก็ได้วิ่งมาแจ้งกับทุกคนว่าสไมลี่กับเบคนั้นแอบหนีออกไปจากสอนอแล้วแถมยังแอบระเบิดรถนักโทษเพื่อเบนความสนใจอีกเจคจึงสั่งให้แอนนาและอเล็กใช้จังหวะดีๆแบบนี้รีบไปที่รถเพื่อต่อสายตรงโดยด่วนทางด้านสไมลี่และเบคที่หนีออกไปข้างนอกแล้วพวกเขาก็ถูกสไนเปอร์ซุ่มยิงกดดันมาตลอดทางจนในที่สุดสไมลี่ก็พลาดท่าถูกยิงเข้าที่หัวจนตายส่วนเบคที่สติแตกไปแล้วนั้นก็ตัดสินใจปีนรั้วโดยไม่ทันคิดจนตกเป็นเป้านิ่งให้กับมือสไนเปอร์สอยจนหัวทะลุด้านแอนนากับอเล็กที่ออกไปต่อสายตรงให้กับรถได้สำเร็จและกำลังจะขับหนีออกไปขอความช่วยเหลือจู่ๆก็มีลูกน้องของมาคัสโผล่มาหลังรถและยิงแอนนาจนตายทันทีก่อนที่รถจะเสียหลักไปชนกับเสา และอเล็กก็ถูกจับตัวไปอีกคน เจคและผู้รอดชีวิตที่เหลือเมื่อได้เห็นเหตุการณ์ดังกล่าว จึงแทบจะหมดหวังทันที ก่อนที่เจคจะสติหลุดเดินเหม่อเข้าไปในห้องทำงานคนเดียว โดยไม่ฟังเสียงของใครเลย ทางด้านอเล็กที่ถูกมาคัสจับไปเค้นความลับว่าในสอนอมีคนอยู่กี่คนกันแน่ แต่อเล็กก็ยังปากแข็งไม่ยอมบอกอะไรทั้งนั้น มาคัสจึงตัดสินใจยิงหัวของอเล็กจนตายทันที หลังจากนั้นบิชอปก็ได้เข้าไปคุยกับเจคที่ดูเหมือนจะถอดใจไปแล้วว่า มีสองทางเลือกของคนที่จมอยู่กับปัญหานั่นก็คือลุกขึ้นมาแก้ไข หรือมัวแต่สมเพชตัวเอง เจคจึงได้สติกลับมาและลงมานำทีมอีกครั้ง โดยสั่งให้ทุกคนลงไปตรึงกำลังทุกจุดในโรงพักอีกรอบ เพื่อเตรียมรับมือกับหน่วยสวาทระลอกใหม่ ซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังแยกย้ายกันไปทำตามหน้าที่นั้น บิชอปก็ได้สังเกตว่าคาปราแอบไปทำลับๆล่อๆที่ห้องขัง และเหมือนจะพยายามไขที่ล็อกออก บิชอปจึงจับตัวคาปรามาและบอกกับเจคว่าคาปราจะต้องเป็นสายตามที่เขาคาดการไว้แน่ๆ ควรจะฆ่าทิ้งซะหากไม่อยากตายเพราะถูกหักหลัง แต่ทันใดนั้นเองฮอของหน่วยสวาทชุดใหม่ก็บุกเข้ามาที่ดาดฟ้า เพื่อเตรียมบุกระลอกใหม่อีกครั้ง เจคจึงต้องปล่อยคาปลาไปก่อน เพื่อกลับมาช่วยคนที่เหลืออยู่สู้อย่างไม่มีทางเลือก เจควางแผนกับบิชอปรับมือกับหน่วยสวาทชุดใหม่ โดยการราดน้ำมันไปรอบโรงพัก และล่อให้หน่วยสวาทเข้ามาติดกับดักของพวกเขา ก่อนจะจุดไฟเผา และยิงไล่กวดหน่วยสวาทจนต้องล่าถอยออกไป เพราะไม่อาจทนความร้อนของไฟได้ ก่อนที่เจสเปอร์จะเพิ่งนึกขึ้นมาได้แบบงงๆว่า ที่จริงแล้วมีทางหนีตรงท่อระบายน้ำให้ทุกคนหนีไปได้ แต่เขาลืมนึกไป เพราะมัวแต่ยุ่งกับเรื่องทั้งหมด ทุกคนจึงทยอยหนีออกไปทางท่อระบายน้ำก่อนที่จะขึ้นมาข้างนอกได้สำเร็จ แต่บิชอปก็ตัดสินใจจับเฟอร์รี่เป็นตัวประกันไว้ เพื่อความชัวร์ว่าเขาจะรอดไปได้แน่ๆ และทันใดนั้นเอง รถของมาคัสและลูกน้องก็ได้เข้ามาล้อมทุกคนเอาไว้ ซึ่งคาปราก็สงสัยเป็นอย่างมากว่าพวกมาคัสรู้จุดที่พวกเขาอยู่ได้ยังไง ก่อนที่เจสเปอร์จะเผยความจริงว่า จริงๆ แล้วเขาเป็นสายลับให้มาคัสมาตลอด ที่เขาเสนอให้ส่งตัวบิชอปไปนั้น ก็เพื่อให้ทุกคนไม่ต้องมาเสี่ยงแบบนี้ไง แถมเขายังปกปิดเรื่องของทางหนีท่อระบายน้ำมาตลอด และค่อยมาเฉลยทางให้ทุกคนในตอนหลัง เพื่อที่จะล่อให้มาเจอมาคัสตรงจุดนี้ บิชอปจึงพยายามหาเรื่องกวนตีนให้เจสเปอร์ที่ไม่ชอบขี้หน้าเขาให้เดินมาใกล้ๆ ก่อนจะฉวยโอกาสสอดระเบิดแฟลชเอาไว้ในตัวของเจสเปอร์ในขณะที่ตัวเองโดนต่อย ซึ่งบิชอปก็ได้ส่งซิกให้กับเจคทันทีว่าให้หลับตาในอีกสามวิก่อนที่ระเบิดแฟลชจะทำงานระเบิดร่างของเจสเปอร์จนเละเจคและบิชอปจึงฉวยจังหวะหยิบปืนมาไล่ยิงพวกมาคัสและสั่งให้เฟอร์รี่กับคาปราขับรถหนีไปอีกทางเพื่อขอความช่วยเหลือ ซึ่งหลังจากขับรถออกไปเฟอร์รี่ก็พลาดท่าถูกไล่ยิงจนรถคว่ำแถมไมค์ลูกน้องของมาคัสยังเดินมาเช็คที่รถเพื่อไล่เก็บพวกเขาให้ชัวร์เข้าไปอีกเฟอร์รี่จึงสั่งให้คาปราแกล้งตายไปก่อนเพื่อล่อให้ไมค์ตายใจ ก่อนที่เธอจะดักเชือดไมค์ที่บุกเข้ามาจนตายคาที่ ทางด้านบิชอปและเจคก็บุกเข้าไปในป่าเพื่อหวังจะล่าตัวของมาคัส ทั้งสองตกลงที่จะแยกกันไปคนละทาง โดยเจคจะยิงปืนล่อให้มาคัสโผล่ออกมาเอง แต่บิชอปที่แยกไปอีกทาง ก็พลาดท่าถูกมาคัสยิงเข้าที่ท้องจนล้มลงไป แถมยังถูกขู่ให้เรียกตัวเจคออกมาอีก ซึ่งบิชอปก็ปฏิเสธและบอกว่าเขานั้นโกหกคนไม่เป็น ก่อนที่เจคจะโผล่มาและสั่งให้มาคัสนั้นวางปืนลง แต่มาคัสก็เล็งปืนไปที่หัวของบิชอปเพื่อขู่ให้เจควางปืนเหมือนกัน เจคจึงฉวยจังหวะดวลปืนแลกกระสุนกับมาคัสจนเจคล้มลงไปนอนเพราะถูกยิงเข้าที่ตัว แต่ทางมาคัสนั้นถูกยิงเข้าที่หัวจนตายไปแล้ว ท้ายสุดแล้วเจคตัดสินใจที่จะปล่อยตัวบิชอปไป พร้อมทั้งบอกว่าจะมีเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะไล่ล่าบิชอปหากมีคนตามตัวเขาจริงๆ และจะมีเขาคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าบิชอปยังมีชีวิตอยู่ ก่อนที่บิชอปจะเดินหายเข้าไปในความมืดของป่า หลังจากนั้นตำรวจและหน่วยกู้ภัยพร้อมกับเฟอร์รี่ก็เข้ามาช่วยเจคในป่า ก่อนที่เจคจะบอกกับตำรวจว่า เหลือเขาแค่คนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตทุกคนตายหมดแล้ว เจคเดินออกมานอกป่ากับเฟอร์รี่ และพบว่าฟ้านั้นได้สว่างเพราะถึงเวลาเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เขาจะเดินไปยังรถกู้ภัย และเรื่องราวทุกอย่างก็ได้จบลง